คู่บารมี คนที่จะมีคู่บารมีได้นะต้องสะสม บุญบารมีร่วมกันมาไม่ใช่น้อย บางชาติก็ยังพลัดพรากกันได้ แต่ใจ ที่ซื่อตรงต่อกันอย่างแท้จริงก็จะดึงดูด ทำบุญทำกุศลอะไรร่วมกันเรื่อยๆ ในใจผูกพันกันก็จะดึงดูดเข้ามาหากันได้บ่อยๆ ส่วนใหญ่ไม่มีหรอก ส่วนใหญ่ก็เปลี่ยนผัวเปลี่ยนเมียกันไปเรื่อยๆนะ ไม่ต้องดู ชาติก่อนหรอกนะชาตินี้ ยุคนี้สมัยนี้เห็นไหมเปลี่ยนคู่กันเป็นว่าเล่นเลย อยู่ไปช่วงหนึ่งก็เบื่อหน้ากัน มันไม่ใช่เรื่อง ความผูกพันด้วยบุญด้วยกุศล มันมาเจอกันมันมาพออกพอใจกันด้วยกิเลส ด้วยตัณหาราคะอะไร นี่ถ้าเราเข้าใจความเป็นจริงของวัฏสงสารตามที่พระพุทธเจ้าท่านสอน ว่าคนเราที่เจอกันเนี่ยที่ไม่เคยเป็นพ่อแม่ พี่น้องกันเนี่ยแทบไม่มีเลย เราก็ยังไม่ค่อยเกลียดใครนะ อย่างคนที่เราเกลียดนั่นก็คง เป็นพ่อแม่พี่น้องเรามานะไม่รู้จะไปเกลียดมันทำไมมันน่าสงสาร นี่เราระลึกชาติไม่ได้เราก็คิดว่าเรามีพ่อแม่อยู่สองคนเนี่ยนะ หรือมีสามีมีภรรยาหนึ่งคนนะตายไปโอ้ยเศร้าโศก จะเศร้าโศกสักเท่าไหร่ ไม่นานก็ลืม บางคนไม่ลืมตลอดชีวิตไปเกิดใหม่ก็ลืม ก็ไปรักคนอื่นต่อ เนี่ยสังสารวัฏนะไม่ได้มีอะไรน่าชื่นใจเลย แล้วก็ไม่มีอะไรยั่งยืนมั่นคงเลย เป็นอย่างนี้มาตลอดถ้าเราเข้าใจนะเราก็ไม่ยึดถือมันมาก เรายังไม่กลุ้มใจนะ คนที่เรารักตายไปแล้วจะไปอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ย เขาก็ไปตามกรรมของเขา ถ้าเราเคยสร้าง กรรมเสมอกัน มีศีลเสมอกันเช่นมีศีลที่ดีเสมอกันหรือมีศีลที่ชั่วเสมอกันอะไรเงี้ย มีธรรมเสมอกัน อย่างบางคนมีความขี้เหนียวเหมือนเหมือนกันเลย มีศีลมีธรรมเสมอกัน มันก็ดึงดูดกัน เดี๋ยวก็ได้ไปเจอกันอีก แต่ถ้าคนหนึ่งดีคนหนึ่งชั่วมันจะยิ่งเดินห่างกันไปเรื่อยๆคนหนึ่งเดิน ลงเหวไปนะคนหนึ่งเดินขึ้นภูเขาไป จุดเริ่มต้นอยู่ด้วยกัน เดินแล้วก็ต่างคนต่างเดิน สังสารวัฏเนี่ยทางใครทางมัน ทางใครทางมันในที่จะเป็นคู่บารมีอย่างแท้จริง เหมือนเจ้าชายสิทธัตถะ เกิดพระนางยโสธราอะไรเนี่ย หายากนั่นบุญบารมีท่านเต็มนะ นอกนั้นก็คือ เคลื่อนไหวไปตามยถากรรม งั้นถ้าเรารัก สามีรักภรรยาเรา จริงจังนะ พยายาม ให้มีศีลเสมอกันให้มีธรรมะเสมอกัน แล้วควรจะเป็นทางดีด้วยไม่ใช่เสมอทางเลว เสมอกันทางเลวก็จะพากันตกต่ำไปเรื่อยๆเสมอกันทางดีก็จะพัฒนาคู่กันไป สูงขึ้นสูงขึ้นไป ในวัฏฏะมันเป็นอย่างนี้นะ งั้นถ้าคนที่เรารักตายไปอย่ามัวแต่เสียอกเสียใจ ทำบุญทำกุศลส่งนะอุทิศให้อะไรนะ ใจมันได้เชื่อมต่อผูกพันไว้ บางคน ภรรยาตายไวนะสามีก็รักรักนะตั้งใจไว้ขอให้เจอกันทุกภพทุกชาติ ภรรยาไปเกิดก่อนตั้งหลายสิบปีแล้วนะไปเจอกัน กลายเป็น เด็กหนุ่มนะรัก ผู้หญิงอาวุโสอะไรเงี้ยก็มีไม่ใช่ไม่มีนะ แต่โอกาสมันมันยาก ยาก มันน้อยมันมันยากลำบากนะ ที่ว่าตายแล้วกลับมาเจอกันนะ เพราะวัฏฏะนี่มันใหญ่โตมากเลยนะสังสารวัฏเนี่ย สัตว์มันนับจำนวนไม่ถ้วน หมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไป การที่จะได้กลับมาเจอกันนะมันยากกว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอีก งั้นเราก็อย่าไปยึดมั่นถือมั่นเพียงแต่ว่าชาตินี้อยู่ด้วยกันก็ดีต่อกันไว้ แล้วก็เป็นแรงหนุนเกื้อกูล ให้พัฒนา คุณภาพชีวิตนะ ให้มีศีลมีธรรมอะไรให้มันดีขึ้นดีขึ้นไปด้วยกัน จะได้เป็นเพื่อนสหธรรมิกกันจริงๆ ทุกอย่างมันอยู่ใต้กฎแห่งกรรม ไม่มีบังเอิญ การที่เรามาเจอใครสักคนหนึ่งแล้วเราชอบ หรือเจอใครสักคนแล้วเราเกลียด ก็อยู่ในกฎแห่งกรรมทั้งสิ้น ไม่มีคำว่าบังเอิญไม่มีคำว่าฟลุก งั้นเมื่อเจอกันแล้วก็ปฏิบัติต่อกันให้ดีที่สุด เพราะไม่นานก็จะต้องแยกจากกันไป อย่าให้นึกเสียใจทีหลัง